มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย เบา สบาย
สวัสดีครับ วันนี้รายการคนตัวเบาและผมอำนาจ ทัศนียกุลจะมาชวนทุกท่านเรียนรู้และเข้าใจความจริงกับคำว่า รักยังไงไม่ให้เป็นทุกข์ครับ นั่นก็คือต้องรักด้วยปัญญารายการได้รับเมตตาจากพระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโณอีกครั้งมาตั้งใจเรียนรู้เพื่อเข้าใจความจริงนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
รักด้วยปัญญา ไม่ใช่รักด้วยโมหะด้วยความงมงายมันถ้าจะรักก็ต้องรักด้วยปัญญา ปัญญาตัวที่หนึ่งสุตตะเป็นปัญญาจำเรียกว่าเป็นสมองมันตัวที่สองจินตะเป็นปัญญาคิดเรียกว่าเป็นมันสมองแต่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยทิ้งปัญญาทั้งสองตัวแล้วไปหาตัวที่สามก็คือ
ภาวนามยปัญญา
ภาวนามยปัญญา wisdom resulting from mental development ปัญญาที่เกิดจากการเห็นจริงตามความเป็นจริงของสิ่งต่างๆเห็นจริงว่ามันเป็นธรรมดาว่าจริงๆมันไม่มีอะไรเดิมใจไม่มีเรื่องคนโง่หามาเอง รักด้วยปัญญา ไม่ใช่รักด้วยโมหะด้วยความงมงายมันถ้าจะรักก็ต้องรักด้วยปัญญา Wisdom is the brightest of all light แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี แต่ว่าปัญญาในพุทธศาสนาพุทธเจ้าแบ่งไว้เป็นกี่ระดับทราบไหม
3 ระดับ
ฮัลโหล ใบขนาดนี้แล้วเอาเปลี่ยนแบบนี้อย่างปลอดภัยนิดหนึ่ง สามระดับก็คือสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาแล้วก็ภาวนามยปัญญา
ภาวนามยปัญญา
สุตตะหรือโสตะโสตะแปลว่าหูปัญญาที่เกิดจากการฟังมากๆอ่านมากๆ Wisdom resulting from study หรือว่า knowledge that is learned from other ปัญญาที่เกิดจากการไปเรียนไปจำมาไปเรียนเมืองนอกก็จำจากเมืองนอกมาถ้าจำเหมือนตำราเป๊ะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่ดับทุกข์ไม่ได้ ตัวที่สองจินตามยปัญญา Wisdom resulting from reflection หรือว่า knowledge that is thought out ปัญญาที่เกิดจากการคิดการวิเคราะห์การสังเกต Observation is the best teacher การสังเกตเป็นครูที่ดีที่สุด ปัญญาตัวที่หนึ่งสุตตะเป็นปัญญาจำเรียกว่าเป็นสมองมันตัวที่สองจินตะเป็นปัญญาคิดเรียกว่าเป็นมันสมองแต่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยทิ้งปัญญาทั้งสองตัวแล้วไปหาตัวที่สามก็คือ
ภาวนามยปัญญา
ภาวนามยปัญญา wisdom resulting from mental development ปัญญาที่เกิดจากการเห็นจริงตามความเป็นจริงของสิ่งต่างๆเห็นจริงว่ามันเป็นธรรมดาว่าจริงๆมันไม่มีอะไรเดิมใจไม่มีเรื่องคนโง่หามาเอง หลักปฏิบัติสัพเพธัมมานาลังอภิวิเนสายะสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันพอเราไม่ไปยึดปั๊บเนี่ย ปัจจุบันเราไปสร้างพระประธานที่นู่นที่นี่กันแต่ว่าพระกัลยาเราไม่ได้สร้างไงพระกัลยาก็คือกลับมารู้สึกตัวให้เป็นมันไม่มีจ้ะมีแต่ไปสร้างพระประธานที่นู่นที่นี่ที่นั่นเพราะนั้นทุกครั้งก็เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาหมดเลยจ้ะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาหมดแล้วก็บางทีตัวตนหนาแน่นสร้างพระประธานขึ้นมาปั๊บ เอาไปไว้ในโบสถ์ปรากฏมีพระหลายองค์เวลาไปจุดธูปปั๊บกลัวว่าธูปมันจะกระจายไปหมดเดี๋ยวองค์ของตัวเองที่บูชาไว้จะไม่ถึงก็เลยต่อท่อไป ใส่จมูกของพระตัวเอง แล้วก็จุดสวดมนต์ประจำพอเสร็จมาดูอีกทีจมูกดำปีหมดเลยนะอันนี้เป็นความหลงเป็นความงมงายซึ่งมันเกิดขึ้นมาเยอะแยะเรื่องเล่าอาจจะกลายเป็นเรื่องตลกแต่ว่าเรื่องจริงๆก็มีจ้ะคนที่เป็นแบบนี้จริงๆเขายึดมั่นถือมั่นของเขาเพราะนั้นหลักปฏิบัติก็คือลองกลับมา ให้เข้าใจเรื่องภาวนามยปัญญาพระพุทธเจ้าเรียนจบ18ศาสตร์แต่ทั้ง18ศาสตร์ดับทุกข์ไม่ได้ท่านก็เลยทิ้ง18ศาสตร์แล้วออกมาแสวงหาพุทธศาสตร์พอเจอพุทธศาสตร์ปั๊บท่านก็เอาพุทธศาสตร์มาเผยแผ่กระจายออกไปทั่วหมด แต่ปรากฏว่าคนไทยเราปัจจุบันกำลังทิ้งพุทธศาสตร์แล้วไปเรียน18ศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าทิ้งมา 2,600 กว่าปีแล้วไปเรียนศาสตร์ที่มันดับทุกข์ไม่ได้เพราะนั้นเรียนจนจบด็อกเตอร์แต่พอด็อกเตอร์โกรธขึ้นมาก็เอาปืนไปยิงด็อกเตอร์ตาย2คน แล้วยิงตัวเองซึ่งเป็นด็อกเตอร์อันนั้นคือการแก้ไขปัญหาของคนระดับด็อกเตอร์แล้วด็อกด็อกอย่างพวกเราจะเหลือไหม เวลามีปัญหาถ้าแก้ไม่เป็นนี้น่ากลัวมากอันตรายมากก็ อาตมาเสียดายอาจารย์ อย่าไปออกชื่อมหาวิทยาลัย ABAC เป็นดาวจุฬา จบปริญญาโทตั้งแต่อายุ23ปี ไหนใครจบปริญญาโทตอนอายุ23มีไหม ส่วนมากจะจบประมาณอายุเท่าไหร่ ก็ 24 25ก็ถือว่าเก่งแล้วไปเต็ดแล้ว30แล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จบตั้งแต่อายุ23ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งทั้งขยันทั้งฉลาดแต่พอน้อยใจแฟนปั๊บขึ้นไปตึกเอ็มไพร์ชั้น10ที่กรุงเทพเนี่ยแล้วก็โดดเอาหัวทิ่มลงมาหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ถ้าใส่รอดไหมชั้น10 ไม่รอดแต่ศพสวยนิดนึง นี่ดาวจุฬากลายเป็นดาวกระจายอะลงมาตกลงมาปักเดียวสมองเละสงสารโปรเต็กตึงต้องมากวาดแต่ที่น่าสงสารก็คือในจดหมายลาตายไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครทั้งสิ้นมีแต่มันคนเดียวที่ทำให้น้อยใจแล้วก็ไปโดดตึกประชดมัน กว่าจะโตเป็นสาวขึ้นมาอายุ23เนี่ยหมดแป้งไปกี่กระป๋องแม่ดูแล <laughs> ให้อย่างดีเลยแต่ตอนจดหมายลาตายไม่มีพ่อไม่มีแม่เลย ทำไมจึง เอาชีวิตทั้งชีวิตไปให้กับคนที่เขาไม่ได้สนใจเรา ทำไมไม่ไปให้กับคนดีๆที่เขาหวงเขาห่วงเขารักเราเต็มที่ อาตมายังพูดบอกว่าพอไปค้นประวัติของอาจารย์คนนี้แล้วปรากฏว่าเขาไปหักอกคนมาก่อน คนที่เขาหักอกคือคนที่รักเขาที่สุดเลยใครที่รักเขาที่สุด พ่อแม่
พ่อแม่
รักเขาที่สุดเลยแต่เขาหักอกพ่อแม่ เขาไปนึกถึงแต่ไอ้หนุ่มคนนั้นแค่นั้นเองจ้ะ ก็น่าเสียดายว่าเราเสียทรัพยากรบุคคลไปเยอะมากเลยเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นไม่ยอมมาฟังช่องตัวเบาเนี่ยเนาะ <laughs> ถ้ามาฟังช่องนี้มันยังพอได้หลักในการที่จะไปใช้ในการประพฤติปฏิบัติตกลงว่าแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
ครับ
Wisdom is brightest of all light ต้องเล่านิทานเรื่องนี้ไหม คนตาบอดเขาไปเยี่ยมเพื่อนแล้วก็คุยกันจนดึก
อืม
พอจะกลับบ้านเพื่อนเลยบอกเฮ้ยไอ้บอดมันมืดมากแล้ว เอาตะเกียงไปด้วย ไอ้บอดก็เลยตาฉันบอด ตะเกียงสว่างขนาดไหนฉันก็มองไม่เห็นทาง
อืม
นะแกจะบ้าเหรือที่ให้ฉันถือตะเกียง ไม่ได้บ้าฉันไม่ได้ให้แกมองเห็นทางแต่ฉันให้คนอื่น
มองเห็นแก
มองเห็นแกก็จะได้ไม่ชน ไอ้บอดก็เลยเฮ้ยขอบใจขอบใจเคยถูกชนอยู่ก็ถือตะเกียงเดินหลั่นล้าหลั่นล้ามีความสุขมากเดิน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 ไปเรื่อยเดินยังไม่ทันถึงบ้านเลยโครม ถูกชนล้ม <coughs> พอลุกขึ้นมาได้โกรธมาก ตาบอดหรือไงฉันอุตส่าห์ถือตะเกียงยังมาชนฉันอีก คนชนบอกว่าตาผมไม่บอดแต่ตะเกียงคุณไม่มีไฟครับ เนื่องจากตาเขาบอดตะเกียงดับเมื่อไหร่เขาก็
ไม่รู
ไม่รู้เพ้ราะนั้นตัวตะเกียงก็คือเปรียบเสมือนแสงสว่างทางปัญญานัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วย ปัญญาไม่มีจ้ะ แต่ว่าปัญญาที่ว่าเมื่อกี้นี้ ปัญญาตัวไหน สุตตะจินตะหรือภาวนา ภาวนาเป็นปัญญาดับทุกข์นี่คือหลักที่พระพุทธเจ้าท่านสอนและท่านก็เอามาเผยแพร่จนกระทั่งเอามาเผยแผ่จนกระทั่งมีผู้บรรลุธรรมมากมาย
อืม กราบนมัสการพระอาจารย์ประสงค์อีกครั้งเลยครับ พระอาจารย์มาพูดถึงหลักสำคัญที่เราทุกคนจะต้องเข้าใจและก็ต้องก้าวออกจากความเข้าใจผิดนี้กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ รักยังไงไม่ให้เป็นทุกข์ มันต้องรักด้วยปัญญา ไม่ใช่รักด้วยตัณหา ตัณหาก็คือความอยาก เรามี3ตัณหาทั่วกันเลยครับ ที่เราให้เราเป็นทุกข์แล้วก็มีความชีวิตที่มันวุ่นวายยุ่งยากอยู่ทุกวันนี้ และพระอาจารย์ก็เน้นย้ำว่าปัญญามี3ระดับ เราต้องเข้าถึงปัญญาในระดับที่3นอกเหนือจาก สุตตมยปัญญาเนี่ยท่านมาเรียนรู้กับรายการเนี่ยท่านกำลังสุตตมยปัญญา และท่านจะต้องคิดต่อด้วยจินตามยปัญญาที่จะขบคิดพิจารณา แต่ทั้งหมดนี้ ยังไม่พ้นทุกข์นะครับ มันจะต้องไปถึงภาวนามยปัญญา มันถึงจะเกิดเป็นปัญญาอย่างรู้มองทุกอย่างตามความเป็นจริงได้ชัดเจน ความรักที่แท้จริงคืออะไร ถ้าเราใช้ตัณหา มันก็มีแต่ความทวินหาทยานอยาก ได้ก็มีความสุข แต่สุขแป๊บเดียวก็พอมันไม่ได้ดังใจก็ทุกข์ อกหักก็ยิ่งทุกข์หนักเลย พระอาจารย์บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ก่อนที่ท่านจะมาค้นพบสัจธรรมความจริงและบรรลุตรัสรู้เนี่ย เป็นไงครับ ท่านเรียนมาทุกศาสตร์ 18 ศาสตร์ แต่ทั้งหมดมันได้แค่สุตตมยปัญญาและจินตมยปัญญา มันไม่หลุดทะลุครับพอท่านมาเจอพุทธศาสตร์ที่ท่านได้เรียนรู้ และก็ค้นคว้าค้นพบด้วยตัวท่านเองเกิดเป็นปัญญาญาณที่แท้จริงแล้ว ซึ่งมันต้องฝึกฝนปฏิบัติ เป็นไงครับ ท่านทิ้ง 18 ศาสตร์ได้เลย แล้วท่านก็เป็นสัพพัญญูผู้รู้ทุกอย่าง แล้วก็หาคำตอบได้ทุกทาง และไงต่อ คนยุคนี้เป็นไงล่ะครับ เราทิ้งพุทธศาสตร์กันหรือเปล่า แล้วเราก็มาเรียนรู้ศาสตร์อื่นๆกัน แล้วเราก็ได้อยู่แค่ระดับสุตตมยปัญญา จินตมยปัญญา แล้วเราก็เลยไม่พ้นจากทุกข์นี่คือความจริงที่เราต้องเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนตัวเองในระดับภาวนามยปัญญากันบ่อยๆครับ เพื่อให้เรามีสติและเกิดปัญญาในที่สุด และความรักของเราจะไม่เป็นทุกข์ เป็นความรักที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตา ความกรุณาจริงๆ เป็นความรักที่แท้จริง ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขอย่างแท้จริง และเมื่อเรายกระดับจิตใจเราไปถึงตรงนั้นได้ ทุกรักของคุณก็จะเป็นรักที่เปลี่ยนไปด้วยปัญญา แล้วก็ค่อยๆปราศจากตัณหาไปตามลำดับอย่ารีบนะครับ เรื่องพวกนี้มันต้องฝึกฝน แต่มันมีเส้นทางที่พระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วครับ ครูบาอาจารย์วันนี้พระอาจารย์ประสงค์ก็มาบอกย้ำอีกที เราก็แค่เดินในเส้นทางนี้ไปด้วยกัน ดีไหมครับ และการคุณบาขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ประสงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ และต้องขอขอบคุณโลแลนเนเจอร์โค้ดนะครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับ ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับโลแลนเนเจอร์โค้ดนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการให้เรามีสิ่งดีๆมาถ่ายทอดกับท่านผู้ชมอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดมา และแน่นอนครับก็เช่นเคยครับ คนสำคัญที่สุดก็คือคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่มาเรียนรู้มารับชม และร่วมกันเข้าใจความจริงเพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ และพบกับผมอำนาจทัศนีกุลได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับ เรามาเริ่มต้นรักด้วยปัญญาแทนที่เราจะรักด้วยปัญหาดีกว่า สวัสดีครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
คนตัวเบา เบา สบาย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย เบา สบาย